สวัสดีครับ วันนี้ครับมาพบกับ ido four idea อีกแล้วนะครับ จะเป็นคลิปแนะนำวัสดุหมึกซับลิเมชั่นอีกเช่นเคยนะครับ จากห่างหายไปนาน วันนี้จะเป็นคิวของกรอบรูปกระจกนะครับทำออกมาแล้วเป็นยังไงพรีเมียมแค่ไหนไปดูกันครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นกรอบรูปกระจกแบบบางนะครับ ขนาด สิบห้าคูณยี่สิบสามเซนติเมตรนะครับขาตั้งจะเป็นหมุดเพชรแบบนี้ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นกรอบรูปกระจกแบบหนานะครับ เจียขอบแบบนี้นะครับ จะมีสามไซส์ด้วยกันนะครับ แบ่งเป็น S M L นะครับ S ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ขนาด สิบสอง เซนคูณยี่สิบสามเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ M ขนาด สิบสามคูณสิบแปดเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่สุดนะครับ ขนาด สิบแปดคูณยี่สิบสามเซนติเมตรนะครับ ขาจะเป็นหมุดเพชรลักษณะนี้นะครับ ทุกไซส์ต่อไปนะครับก็จะเป็นกรอบรูปกระจกแบบบางนะครับ แต่ตัวนี้จะมีเจียขอบมีสองขนาดด้วยกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น สิบเจ็ดจุดแปด คูณยี่สิบสองจุดแปด เซนติเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น สิบเก้าจุดหก คูณสิบเก้าจุดหก นะครับ ด้านเท่า ขาจะเป็นแบบหมุดเพชรแบบนี้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นกรอบรูปกระจกทรงพับนะครับ ขาหมุดเป็นเหล็ก ตัวนี้จะมีขนาดกว้าง ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ สูง สิบเจ็ดจุดแปด เซนติเมตรนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นกรอบรูปกระจกแบบบางนะครับ ขาหมุดเหล็ก ขนาด สิบเก้าจุดเจ็ด คูณ สิบสี่จุดเจ็ด เซนติเมตร ต่อไปนะครับจะเป็นกรอบรูปกระจกแบบบางนะครับ ขนาดเล็ก สิบเอ็ดคูณสิบหก เซนติเมตรนะครับ ขาตั้งจะเป็นแบบบุเหล็ก
สนใจติดต่อ ido4idea Chiangmai